ระวังตัวด้วย
ที่กูจะล้างแค้น ให้กับอนุชาของกู ไอชาติกบฏ มึงมาเลี้ยงไม่เชื่อง วันนี้กูจะฆ่ามึง
เข้ามา
ระวังตัวด้วยฝ่าบาท
และบัดนี้องค์พระมหากษัตริย์เตมังยี ไม่ต้องการให้เจ้ามังรายนั้นขึ้นครองความเป็นใหญ่ ด้วยองค์ราชอนุชารามิน
ไอ้มังราย กูรามิน ไม่ใช่รามินคนเก่า แต่เป็นคนที่เก่งกว่าเก่า ถ้าหากมึงคิดว่ามึงแน่มึงเข้ามาเลย
ไม่อยากไปกลับไป
มาสิวะ
ระวังตัวพระเจ้าค่ะ
อะไรจะเกิดครับท่านผู้ชมเสวตฉัตรเตมังยี
ไอ้มังราย มึงมาเลี้ยงไม่เชื่อง หากเปรียบได้ ก็เหมือนกับคางคกขึ้นวอ มึงคงทะนงตัว ว่ามึง คือผู้ที่มีบารมีเหนือกว่าพี่กูเดมังยี แต่เหนือฟ้า มันก็ยังมีฟ้า เพราะกูรามิน คือผู้ที่มีบารมีเหนือกว่ามึง คนจะช่วยเยี่ยงมึง หากแม้ปล่อยเอาไว้ ก็จะระรานรังแก คนอื่นไม่จบไม่สิ้น กูจะขอใช้ดาบนี้ จบชีวิตของมึงซะ ตาย อีมังราย
ช้าก่อนพระเจ้าค่ะ อย่าได้ให้พระแสงดาบที่สูงส่งของพระองค์ แปดเปื้อนไปด้วยเลือดคนชั่วๆเช่นมังลาย อย่าได้เปลืองตัวราชมัน ให้ประหัตประหารมังลาย เพราะว่ามังลายเป็นศิษย์ของเกล้าหม่อมฉัน ขอให้องค์ราชบุตร ทรงประทับอยู่เฉยๆ เกล้าหม่อมฉันจะจัดการให้เองพระเจ้าค่ะ
ท่านราชครู ช่วยข้ามังรายด้วย ข้าผิดไปแล้ว
คนเรา เมื่อสร้างความดี ย่อมจะมีเสียงสรรเสริญเยินยอ แต่เจ้าเคยสังเกตตัวเองไหม รอบข้างมีแต่เสียงสาปแช่ง มีแต่คนไล่ด่าตามหลัง เจ้าอยากจะยิ่งใหญ่ ไขว่คว้าความสำเร็จ แต่ดูสิ่งที่เจ้ากระทำ เจ้าย่ำยีคนอื่น ทุกๆคนที่ขวางหน้า เจ้าฆ่าได้หมด ไม่มีสิ่งไหนที่เจ้าทำไม่ได้ หรือแม้แต่กระทั่งครู จำได้ไหมลูก เจ้าคือเด็กกำพร้าคนหนึ่ง ที่ครูเคยชุบเลี้ยง ทุกคำพูดที่ครูสอน อยากให้เจ้าได้ดี อยากให้มีหน้ามีตา แต่ไม่เลย คำทำนายของครู ไม่สามารถเตือนใส่สมองของเจ้า ให้มันทำความดีได้ เอาสิมังลาย ถ้าอยากไขว่คว้าความสำเร็จ ด้วยการไล่ฆ่าคนอื่น หยิบดาบ ฆ่าครูผู้สร้างเจ้ามาทัน
ท่านราชครู
สิ้นคำ ของครูท่านนรธา บัดนี้เจ้ามังรายนั้นได้สำนึกแล้วว่า เขาไม่ได้เป็นใหญ่อย่างที่ตัวเองได้ตั้งใจเอาไว้ อะไรจะเกิดครับท่านผู้ชม
เมื่อน้ำมายอ ตอกเล็บมันก็เจ็บ ถึงเนื้อ หวังเป็นใหญ่ คล้ายสิงเสือ ได้อยู่เหนือ ศักดิ์ศรี ท่านครู
ถ้าเจ้ารู้สึก
ข้าขอโทษ
สำนึกผิด
ข้าผิดไปแล้ว
ทุกคนยังคิด อภัย จงกลับตัว กลับใจ จะไม่มีใคร กดขี่
เจ้ามังเอ๋ยมังราย
สงสารข้าเถอะ
เจ้าคือคนร้าย ครานี้ กระทำไม่ดี ใจดำ ให้คนประนามอึ้งนี้
น้ำตาต้องหยด รถพระบาท
เมตตาข้าเถอะ
เมื่อมองไอ้ชาติ กบฏ โชคชะตา ฟ้ากำหนด ให้มึง นั้นหมด ทางนี้
ว่าความเอ่ยความหวัง ตอนนี้มาพัง ทั้งหมด ถูกเขาจับ หัวกด
นั่งรันทดเหลือที่ จึงยกมือ ขึ้นพนม
กลับตัวกลับใจ พรุ่งนี้ยังไม่สายนะมังลาย
แล้วก็ก้ม ลงกราบ เพราะเราและเป็น คนบาป ขอตายด้วยดาบ เล่มนี้ จึงฝากร่างกาย ที่ไร้ญาติ ส่งกลับ เมืองราชบุรี อโหสิกรรม ให้ข้ามังลายด้วยเถิด
จะทำอะไรมังลาย อย่า